ก็สวัสดีนะผมวันนี้ผมก็มีการสั่งซื้อตัวปั้มน้ำตัวนี้มาอีกนะครับผมจะเอามาใช้กับการเลี้ยงปลานะครับเพราะผมเองผมเลี้ยงเป็นพวกปลาคาร์ฟอยู่หรือเราสามารถที่จะมาใช้ปั๊มตัวนี้มาเพิ่มออกซิเจนนะครับให้กับอ่างปลาของเราได้เลยนะครับถ้าจะต่อตรงนะครับมันจะกินกระแสที่เยอะเราจะใช้พลังงานที่เยอะนะครับผมแล้วน้ำมันก็จะแรงนะครับแต่มันจะดีกว่าไหมนะครับผมถ้าเรา ปรับกระแสน้ำได้นะครับให้ตัวน้ำไหลช้าไหลเบาได้นะครับผมโดยการใช้นะครับผมจะใช้ผ่านตัวบอร์ดควบคุมมอเตอร์ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับที่ผมเอามาใช้กับตัวพัดลมตัวเดียวกันเลย ตัวนี้นะครับผมก็จะมีช่องต่อทั้งหมด4ช่องนะครับช่องด้านบนก็จะเป็นช่องต่อมอเตอร์นะครับบวกลบด้านล่างก็ต่อไฟเข้าเลยนะครับไฟเข้าบวกลบเช่นกันนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับ นี่นะผมก็สำหรับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมนี่ที่ผมใช้นะครับตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ในตัวนะครับเราสามารถที่จะเอาไปติดตั้งยึดกับอะไรก็ได้เพราะว่าตรงนี้เราถอดตรงนี้ออกมานะครับตรงนี้ก็มีเป็นที่ ขันนะครับผมถ้าเราเจาะรูให้เราเจาะรูแล้วเราก็ใช้แค่ตรงเดือยตัวนี้นะครับพุ่งออกไปนะครับก็คือเราถอดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขันตัวน็อตตัวนี้นะครับนี่มีด้านใน แล้วก็เจาะใช้สว่านเจาะรูกลมๆนะครับเสียบตัวเดือยตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ล็อก แล้วก็เอาตัว หมุนตัวปรับตัวนี้มาสวมอีกทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องต่อนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับผมช่องต่อก็จะมีตามนี้เลยนี่นะครับต่อทางด้านนี้ข้างบนก็เป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์บวกลบข้างล่างก็ไฟเข้าเลยนะครับไฟเข้าบวกลบนะครับ อันนี้ผมก็จะมาต่อ ไฟนะครับ การที่ผมใช้ผ่านตัวควบคุมมอเตอร์ปรับรอบตัวนี้นะ ผมจะปรับให้ตัวปั๊มเนี่ย จ่าย กระแสออกมาน้อยๆนะเพื่อผมจะปรับน้ำให้มันไหลช้าๆนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้น้ำที่แบบแรงๆนะครับ เพราะการเลี้ยงปลาผมจะแค่ให้ น้ำในอ่างปลาพวกนี้วนเวียนนะครับเหมือนเป็นน้ำวนแค่นั้นเองนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้ำแรงนะครับ นี่นะครับข้างบนก็ สายมอเตอร์ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับบวกลบ นี่นะครับพอเราต่อแค่นี้ ตามน้ำของเราก็จะปรับได้แล้ว นี่นะผมแค่นี้เอง สายไฟ นี่ก็ปิดฝาได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองต่อกันดู มานะครับผมเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะลองมาทำการทดสอบกับตัว อ่างปลาที่ผมเลี้ยงตัวนี้นะครับผมตัวเนี้ยผมเลี้ยงเป็นแบบ ตัวนี้ผมเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับผมนี่ปลาคาร์ฟ นี่นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เอาสายนะฮะ นี่นะครับผมต่อสายเรียบร้อยนะครับผมนี่ ดึงมานี่เลย นี่นะครับ <laughs> สายค่อนข้างที่ว่าจะตึงนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวปั๊มไปจุ่มเลย จะเอาไว้ในน้ำอย่างนี้ ผมจะทับไว้อย่างนี้ แล้วคราวนี้ก็มาเปิดสวิตช์ นี่นะครับผมเปิดสวิตช์แล้ว ก็จะมีไฟ แสดงผลตรงนี้ติด ผมจะลองเร่ง นี่นะฮะดูน้ำ ถ้าผมเร่งแรง นี่นะครับเร่งแรง ถ้าเหมือนเราต่อตรงนี่คือมันจะแรงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ มันจะแรงมากๆนี่ฮะแรงมากๆแต่ถ้าเราเลี้ยงปลานะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องต่อแรงขนาดนี้ เราก็สามารถที่จะเปิดเบาๆถ้าเป็นผมผมก็จะเปิดประมาณนี้ แค่นี้แหละ หรือเปิดเบากว่านี้อีกก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้ นี่นะครับผมแค่นี้ปั๊ม น้ำนะครับ ที่ผมจะเอาไว้เลี้ยงปลานะครับผมก็สามารถที่จะปรับได้นะครับผมนี่ปรับได้ เราให้หมุนตัวสวิตช์ตัวนี้เอง นี่ปรับอย่างนี้เลย นี่นะครับผ่านตัวบอร์ด สายไฟก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ผมจะเร่ง อันนี้คือเบาแต่ถ้าผมจะเร่งนี่นะครับนี่หมุน นะครับถ้ายิ่งเราใช้เบาเนี่ยนะครับการกินไฟของเรามันก็จะน้อยลง แล้วก็จะเบาน้ำได้แค่นี้เองนะครับผม เอาไว้เลี้ยงปลาได้สบายเลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดแรงนะครับแค่นี้ผมก็ สามารถที่จะมีน้ำ ไว้เพิ่มออกซิเจนให้กับปลาของเราได้แล้วนะครับผม